ดึงถอยหลังออกมาเปิด นะฮะ โอเคจบ แล้วก็ ทำความสะอาดนิดหน่อย นะฮะ ครับผมจะเห็นรอยมีรอยอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ข้างนอกข้างในลองเช็คดูนะครับผม อ่า เช็คดู ทีนี้กระจกก็เริ่มเสียแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไร อ่า เช็คดูนะฮะว่ามีคราบมีอะไรพวกนี้ทำความสะอาดเท่าที่ทำความสะอาดได้นะ เราจะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะฮะ ดูนะฮะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เปิดกระจกด้านใน ดูด้านในอีกฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะพวกคราบอะไรพวกนี้ก็เช็ดออกได้เช็ดออกไปเลยครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการใส่อันนี้ของใหม่เลยฮะ ขั้นตอนต่อไปการใส่นะฮะ ดูนะฮะ จับยัดลงไปครับแล้วก็ให้มันเข้าร่องเนี่ยฮะ เห็นไหมให้มันเข้าร่องนะฮะ เข้าให้สุดเลยครับ มันจะพอดีกับฝั่งนี้นะฮะ ของตรงรุ่นมันจะพอดีเลยนะฮะ แล้วก็กด ไล่กดดูครับ ถุงยางให้เรียบร้อยนะฮะ ครับผม อ่าโอเค ทีนี้ ชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนคือ ตอนประกอบนะฮะ ตอนประกอบนะฮะก็ แค่นี้ครับจับยัดใส่รู อ่า จับจับยัดใส่รูก่อนนะฮะแล้วก็ยกขึ้นหน่อยนึง นะฮะ เอาใหม่นะฮะจับยัดใส่รู แล้วก็ยกขึ้น เรื่อยๆ เห็นไหมฮะ อยู่อย่างนี้ ดันขึ้นไป ใส่กลับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็หมุนน็อตครับ แค่นี้ จบ แล้วก็ ตรวจเช็คความเรียบร้อย เนี่ยฮะ อ่า ว่าคือลงโอเคไหม แค่นี้ครับ นี่ประตูประตูหน้านะฮะ ประตูหลังทำเช่นกันครับ ครับผมประตูหลังก็ทำเช่นกันนะฮะ โอเค ประตูหลังยิ่งง่ายเลยฮะ ประตูหลังนะฮะ ถอดด้านหลังนี่ฮะ ทำคนเดียวจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับแล้วก็มากดเปิดเนี่ยแค่นี้ฮะ เห็นไหม มาดันกดเปิดแล้วก็ดึงออกครับ ดูหน่อยอ่าดึงออกครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ส่วนตรงนี้ก็ดึงออกได้เลยครับ เห็นไหม ครับดึงยากหน่อยหาอุปกรณ์ช่วยครับ อ่า ดึงยากหาอุปกรณ์ช่วยครับ ซื้ออย่างนี้มาดีที่สุดครับอันละยี่สิบสามสิบบาทครับ แล้วรถไม่เป็นรอยด้วยฮะ โอเคครับเดี๋ยว ค่อยรีวิวตอนจบให้ดูนะ เมื่อกี้ตัวนี้ถอดยากหน่อยนะฮะผมก็เลยแกะสองฝั่งเลยเหมือนเดิมครับวิธีวิธีการแกะนะฮะ ก็ถอดน็อตนะฮะตรงนี้มีน็อตตัวหนึ่งนะฮะตรงที่นิ้วผมเนี่ยมีน็อตตัวนะฮะแล้วก็ ดึงดันแล้วดึงขึ้นแค่นี้ครับจบ เนี่ยวิธีการใส่นะฮะเดี๋ยวดูวิธีการใส่นะฮะ ดัน นะฮะ เปิดประตูหน่อยก็ได้ครับ อ่า ดันนะฮะ แล้วกดลงแค่นี้ครับมันจะมีเดือยออกมาช่วย ช่วยรับตรงนี้นะฮะ เห็นไหมมันจะมีเดือยออกมาช่วยรับตรงนี้อยู่ แล้วก็ ที่เหลือก็ จับยัด นะฮะแล้วก็ จับใส่น็อต อะไหล่ทุกตัวนะฮะจะมีขายแทบทั้งหมดเลยนะฮะ คือถ้าไม่มีก็สั่งศูนย์ฮะศูนย์ส่วนมากก็มีหมดนะฮะ หรือไม่มีก็ไปดูในคลับ Honda City นะฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรนะฮะ คิดว่าในนั้นมีหมดนะฮะเพราะผมก็ ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อยแล้วก็แนะนำแนะนำสมาชิกหลายคนนะฮะว่ายังไงก็เกาะติดตามเพจอะไรที่ ทำไม่ได้ก็ ลองถามพี่ๆในเพจนะฮะเขาให้ความร่วมมือแล้วก็ แนะนำดีครับ นะฮะ ครับผมอ่ะเราดูวิธีการใส่นะ ครับ วิธีการใส่นะฮะคือยัดลงไปเหมือนเดิมครับแล้วก็เสียบเข้าไปในรูช่องเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กด อ่ากดเอานะ ส่วนมากก็จะให้มาพอดีครับ โอเค อ่าโอเคแล้วก็ อ่าเนี่ยฮะ จะลงล็อกมันเองหมดเลยนะฮะ แล้วก็ปิดฝา ใครงงกับวิธี วิธีใส่วิธีอะไรพวกนี้นะฮะลองถามใน inbox หรือถามในคอมเมนต์ได้นะฮะ โอเค โอเคครับ โอเค ครับทดลองกดขึ้นลงดูนะฮะ ว่าโอเคไหม ครับจบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ